iMac เปิดไม่ติดเรามีวิธีเช็คยังไงนะครับเรามาดูกัน สวัสดีครับ BBMac นะครับคลิปนี้ก็ได้มาตรวจเช็คในส่วนของ iMac ตัวเก่านะครับจะเป็นปี 2011 ซึ่งอาการของเครื่องเนี่ยที่แจ้งมาคือเปิดไม่ติดเปิดไม่ติดมันมีได้หลายอาการนะครับ 1. เปิดไม่ติดแบบพัดลมไม่หมุนเลยหรือเปิดไม่ติดแบบพัดลมหมุนแต่ไม่ขึ้นภาพเปิดไม่ติด แบบมีเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน กรณีแรกเลยเนี่ยก็คือเปิดไม่ติดไม่มีเสียงพัดลมไม่มีชุดไฟเข้า เรามีวิธีตรวจเช็คนะครับโดย ใช้ตัวมิเตอร์วัดไฟดูโดยปกติแล้ว power supply เนี่ยมันจะจ่ายไฟ 220 นะครับแล้วก็ regulate ไฟเหลือ 12 โวลต์จ่ายให้บอร์ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟ 12 โวลต์เนี่ยออกหรือเปล่า เราเสียบ power cord เรียบร้อยแล้ว สังเกตดูถ้าสมมุติว่า power ดีบอร์ดดี สถานะไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับ LED เม็ดเล็กๆเม็ดแรกเนี่ยต้องขึ้นแล้วกดเปิดก็ถึงจะเม็ดที่ 2 เม็ดที่ 3 แต่อันนี้ผมปรับไปที่ย่านโวลต์นะครับแล้วก็วัดไฟดูสังเกตไหมครับเป็นศูนย์เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือชุดไฟที่ออกมาจาก power supply ชุดนี้นะครับไล่ลงมามาต่อตรงนี้อันนี้คือเปิดไม่ติดแบบ power เสียอีกกรณีหนึ่งเปิดติดแต่พัดลมหมุนต้องไปเช็คในส่วนของจอหรือการ์ดจอ หรือเปิดติดแต่ มีเสียงเดี๋ยวเรามาทำให้ดูหลังจากที่ test เรื่อง power supply เดี๋ยวเรามา test power supply ดูนะครับว่าเป็นยังไง ถอดตัว power cord ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอันตรายเยอะอันตรายสูงเลยเพราะว่า1เนี่ยมันมีไฟ220มา โอเคสังเกตนะครับหลังจากเปลี่ยนชุด power supply แล้วเนี่ยมันจะมีไฟสถานะ1ดวงเนี่ยไฟมา อันนี้คือไฟ 220 เข้า power จ่ายไฟ 12 เข้าเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันเรามาวัดในตำแหน่งเดิมนะครับก็คือในส่วนนี้ นี่นะครับสังเกตดูไฟ 11 โวลต์นะครับไฟ 12 โวลต์ออกเรียบร้อยยังไงก็ออกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสถานะไฟขึ้น1ดวง แล้วก็ on ดูนะครับขึ้น 2 แล้วก็ขึ้น 3อันนี้ขึ้นภาพแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการเช็คเบื้องต้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งในกรณีที่เปิดไม่ติดแต่มีเสียงร้องมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูแล้วกันนะครับว่าเราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่บ้านเราอันนี้คือแรมเนี่ยถอดง่ายนะครับถอดฝาชุดนี้ออกมาแล้วก็โดยใช้ไขควง4แฉกนะครับไขออกมา แล้วก็จะมีพลาสติกเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในกรณีที่เปิดไม่ติดแต่มีเสียงร้อง สังเกตนะครับจะได้ยินเสียงตืดตืดตืดก็คือแรมมีปัญหา ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะถอดแรมออกมาแล้วก็ทำความสะอาดโดยใช้แอลกอฮอล์หรือว่าอะไรก็ได้ถอดปลั๊กออกก่อนแล้วก็ใช้สำลีสามารถที่จะเช็ดตรงนี้ก็ได้หรือเราจะเพิ่มแรมก็ได้นะครับอันนี้คือในกรณีที่มีปัญหาในส่วนของเปิดไม่ติดไม่มีเสียงร้องเลย เปิดไม่ติดพัดลมไม่หมุนอันนั้นคือ power supply เช็คไฟละ2กรณีที่เปิดติดเครื่องไม่ขึ้นภาพในกรณีมุมมองของลูกค้าคือเปิดไม่ติด ก็คือไปเช็คในส่วนของจอหรือการ์ดจออีกกรณีที่3ก็คือในส่วนของเปิดติด แต่มีเสียงร้อง ก็คือไม่ขึ้นภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คเบื้องต้นสำหรับ iMac คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ จะให้เราทำอะไรแก้ไขปัญหาในส่วนไหนหรือเอาอะไรมาพูดสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ